ตอนนี้อยู่ผมในจังหวัดstory หากแบกิลอยู่ซอยเป็น EP ที่3ตอนนี้ก็คือจาก EP ที่แล้วไม่จากคลิปที่แล้วที่ ตากล้องตื่นมาไม่เจอผมตอนนี้ผมอยู่ณจุดนี้โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมากเลย เขาบอกว่าฟางเนี่ยมีประโยชน์มากเลยคุณสามารถเคี้ยวเล่นได้เป็นอาหารกรอบตอนกลางวันและตอนเช้าผมจะไม่กินเพราะว่า มันเสี่ยงหาหมอและโควิด มันกำลังระบาดถ้าเกิดกูแดกกูเป็นโควิดเข้าไปก็จะลำบากคราวนี้เดี๋ยวคราวนี้ เลยครับคุณเห็นตรงนั้นไหม นั่นคือบ้านของชาวบ้าน เผาเหี้ยอะไรวะ <laughs> เห็นไหม โอ้พระเจ้าเราจะไปตรงนั้นกัน
ได้
คือหลักการการไปว่าเราควรไปตามทิศลม ผมสาวว่าตอนนี้ลมหมุนไปแล้ว เรียบร้อยครับลมพัดอย่างรุนแรงตอนนี้ต้องรีบไป แดดร้อนมากๆเลยซึ่งแดดนี้สามารถเผาคุณตายหาได้ โอเคครับเรากำลังไปณจุดนั้นกัน โอ้พระเจ้า ที่นี่อันตรายมากๆเลยดูสิมันดูมันไม่มีเลยนะใช่มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันเวลาคุณหิวที่อะไรก็จะมีที่อะไรแดกเหมือนกันนะครับ โอ้ เสียง นั่นคืออะไรกันผมกลัว กลัวมากต้องแอบไว้เสียงที่อะไรนะรีบไปรีบไป โอ้ <laughs> กลัวทุกอย่างเลย โอ้พระเจ้า ตอนแรกวันนี้ผมกะจะทำจังไรstory 1วัน ของผมนะครับแต่วันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจทำ ทำอันนี้แทนดีกว่าเพราะวันนี้ใช้เวลาทำนานเกินไปโอ้พระเจ้า ให้ตายสิ เดินเรื่อยๆโอ้พระเจ้า ที่นี่ ไม่มีอะไรเลย บ้านดูนกกันสิครับ มันบินไปแล้ว มันสามารถจิกหัวคุณพามันไปแดกได้ด้วยนะครับ โอ้พระเจ้า นี่คือรอยของ ไทเรนโดแมคโครแอนด์เกี่ยวข้าวนะครับ มันทำให้แบบว่า ยิ่งใหญ่มากๆเลยรอยเท้ามันครับใหญ่มากๆเลยแล้วผมไม่สามารถจะทำอะไรเลยมันคือ ไทแรนโนซอรัสแมคโครแอนด์เกี่ยวข้าวนะครับโอ้พระเจ้า น่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดเราเจอมันเข้ามาต้องวิ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวเราไปด้วยนะครับแทนข้าว พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยทั้งที่โอ้พระเจ้า ตอนนี้แดดร้อนครับเพื่อน กลัวจะไงล่ะครับ นี่ก็คือรอยนั่นจะเป็นรอยลูกนะครับเพราะว่ารอยนี้มันเล็กมากเลยหรือว่าโดนฟางกบนะครับ ใช่ครับโดนฟางกบครับโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโดนฟางกบโอ้พระเจ้า ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยนะครับ โอเค ขอพักหนึ่ง โอเคนะตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ที่ร่มนะครับซึ่งตรงนั้นมันอยู่เราไม่ไกลจากเราประมาณสัก50 เมตรได้ ซึ่งเราจะเดินถึงตรงนั้นในเวลาอีกไม่นานนะครับ เราต้องพยายามเดินไป ซึ่งตอนนี้ผมได้โหลดแอปตัดต่อมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่ผม Udoyxz เขาได้โหลดแอปตัดต่อมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาไม่รู้ตัดต่อไงดี ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหน อยากเขาตัดต่อไงก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกเขาติชมนะครับ ก็คือรอยสลัดแมคโครแอนเกี่ยวข้าวนะครับกูอยากให้มึงเห็นหน้าตามจริงๆเลย พูดแล้วมันเมื่อยปากจริงๆโอ้พระเจ้าที่นี่น่ากลัวมากๆเลย เราจะเจอคลิปเหมือนหมาใน EP ที่2ใน story หากแบกิลอยู่ในซอยเล็กๆ EP 2อย่างนี้นะครับ โอเครู้จะตัดต่อไง โอเค เจ้าเราต้องห่างจากบ้านคนนิดนึงทำให้คนตกใจเพราะอยู่เราก็มาคุยคนเดียวคุยกับกล้อง ครับ เจ้า ขอพับคลิปอีกทีนึงนะครับ มาตอนนี้ดูใช่ไหมครับมันอยู่ใกล้เราแล้วไม่เกิน30 เมตรได้เราต้องรีบเดินแล้ว เราเหลือเวลาไม่มาก ที่นี่มันมีสัตว์ร้ายเช่นหมาและนก และสัตว์อื่นอีกมากมายเช่นงูซึ่งไม่รู้ว่างูเหยียบไปจะมีงูหรือเปล่านะครับแต่เราก็อย่าพูดเพราะเดี๋ยวมันอาจจะมีได้ พระเจ้า โอเคนะ ที่นี่ มันคือแคมป์ของชนเผ่าอะไรสักอย่าง ตั้งชื่อชนเผ่าว่าอะไรดีเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะต้องไปถามมาก่อนแต่เหมือนว่าจะเป็นแคมป์ร้างของพวกเขานะครับ ซึ่งเราจะได้ไปอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งช่วงนี้อาจจะมีพายุอะไรสักอย่างผมว่าจะต้องหลบที่นี่ก่อนสัก 2-3 วัน นะครับแต่ผมจะต้องหาที่ออกจากซอยแห่งนี้โอ้พระเจ้ายังไม่เห็นฮอสักลำเลยปกติแล้วแบคิวนี่ อยู่แป๊บๆก็มีฮอมารับแล้วรอบนี้ไม่เห็นมีฮอมารับเลยนะเนี่ยคือข้อผิดพลาดแน่ๆเลยนะครับโอ้พระเจ้า
หอเจ๊ง
ฮอเจ๊งเหรอครับโอ้โห นี่นะครับคือรอยเท้าของ ไดโนเสาร์แมคโครแอนเกี่ยวข้าวนะครับเดินทางยาวครับเราต้องเดินไกลห่างจากมันอาจจะเจอมันได้นะครับ เดี๋ยวพับคลิปก่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงละนี่นะครับ เราจะพบว่ามันไม่สามารถนอนได้โอ้พระเจ้าจอต้องหาทำเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ยังไงมาเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ